ตอนนี้บาวโบอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับสวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ถือว่าอยู่ในอำเภอบ่ครับพี่น้องครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับบาวโบจะมุ่งหน้าไปทาง วังหินนั่นเองครับพี่น้องครับ วังหิน ตอนนี้ถือว่าอยู่ในตัวอำเภอแล้วครับพี่น้องครับ เบื้องเส้นทางก็ถือว่าอาจจะเป็นเส้นทางเก่าแก่ นิดหน่อยกำลังยางไปใช้วุ้นนี่ครับพี่น้องครับ เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทาง ศรีสะเกษได้ครับพี่น้องครับหรือว่าเข้าไปทางตัวเมืองและก็ถือว่าไปอุบลราชธานีได้ครับพี่น้องครับ บาวเองเชื่อว่ามีอีกหลายท่านที่เคยมาเส้นนี้ อำเภอไพรบึง ตรงไปเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดศรีสะเกษ เลี้ยวขวาไปนครราชสีมาครับพี่น้องครับบาวโบก็ที่ตรงไปครับ แมนบ่เนาะตรงไปบ่เนาะหรือไปใส่เราที่นี่ เฮ้ยน่าจะเลี้ยวซ้ายครับพี่น้องบาวโบจะเลี้ยวซ้ายครับผม เพราะว่ามาผิดทางเลยมั้งเนี่ย ตามไปบอกทางเพราะว่าป้ายบอกว่าไปศรีสะเกษวังหินครับพี่น้องครับมันต้องเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวซ้าย โมเมนต์ตรงไป เอา ลองไปเบิ้งครับพี่น้องลองไปเบิ้ง ทักษิณเป็นไปถึกไปผิดครับก็ลองค้ำทางไปเบิ้งเพราะว่าเป้าหมายปลายทางของบ่าวโบจะไปอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ซอยขุขันทิน สวัสดีทักทายด้วยครับเด้อสวัสดีทักทายทุกท่านครับอายเอื้อย พี่น้อง ที่อยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษครับโดยเฉพาะ อยู่ที่อำเภอขุขันธ์ครับพี่น้องครับขุขันธ์แหละก็วังหินนำเนมุ่งหน้าไปทางศรีสะเกษมุ่งหน้าไปอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เส้นทางนี้ท่านไหนเคยผ่าน เส้นทางนี้ท่านไหนเคยมาครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของบาวโบที่ได้ไปเห็นหลายๆพื้นที่ของประเทศไทย ตอนนี้ถือว่าอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับพี่น้องครับ ตอนล่างหรือว่าอยู่ทางอีสานใต้ครับพี่น้อง ถนนหนทางดีคักขนาดครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลี ถนนหนทางบอกเลยว่าดีขนาดครับดีดีดีอหล่อเลยแหละพี่น้อง นี่คือ ทางภาคอีสานครับพี่น้องครับภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย ตามป้ายบอกทางอำเภอปางกู่28 ลักพี่น้องครับ28 กิโลเมตรศรีสะเกษ48 กิโลเมตร มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีก มื้อหนึ่งที่บาโบได้มาสัมผัสกับถนนของเมืองไทย ถนนดีตลอดสายครับพี่น้องครับประเทศไทยถือว่าสุดยอดอีหลีเรื่องของการถนน เรื่องของการ ซ่อมแปลงหรือว่าสร้างถนนครับบาวโบต้องยอมรับว่าการจัดระเบียบหรือว่าการวางแผนการออกแบบการเชื่อมต่อของถนนหนทางเมืองไทย บ่ว่าจะเป็นแยกซ้ายและแยกขวาบ่ว่าจะเป็น ถนนเชื่อมต่อหมู่บ้าน บ่ว่าจะเป็นถนนเชื่อมต่อตำบลหรือว่า อำเภอและจังหวัด ดีตลอดสายยอมรับอีดีครับพี่น้องครับต้องยอมรับเลยแหละ อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษตรงไปครับพี่น้องครับตามป้ายบอกทางหมายเลข2167บาวโบจะไปทางหมายเลข220ครับพี่น้องครับไปอำเภอวังหินนั่นเอง เส้นทางนี้เป็นอีกแยกหนึ่งเพื่อจะไปอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเส้นทางและบรรยากาศของสองข้างทางครับพี่น้องครับก็จะเป็นถนน สองเลนสวนกันไปมากครับถ้าเลยแยกไฟแดงนี่ไปหลังจากที่บาวโบเองได้ออกจากอำเภอขุขันธ์ครับพี่น้องครับมาเกือบระยะทาง5กว่ากิโลเมตรครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 2ครับพี่น้องครับวันที่2ของเดือน2พ.ศ. 2566นั่นเองครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าอยู่ในเขตของอำเภอขุขันธ์อยู่ครับ ตามไปบอกทางอำเภอวังหิน19กิโลเมตรครับ พี่น้องสองข้างทาง ก็จะเป็นภาพธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับยังมีความ เป็นธรรมชาติควบคู่กับ ความเจริญไปพร้อมๆกันเลยครับเมืองไทย บาวโบเองก็ถือว่าได้มาเห็นครับพี่น้องครับได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ กะบ่อยนะครับที่ได้ไปครับแต่ว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางก็สิบ่คือกันครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับก่อนหน้าที่บาวโบได้ไป ไปไสน้อลืมเลยอ๋อไปสกลนครครับพี่น้องครับไปสกลนครนั่นเอง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาฤดูแดงก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ฤดูแล้งแล้ว เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้วฝนก็ตกลงมาชุ่มฉ่ำ หญ้าก็สิเขียวงามขจีครับฤดูบานใหม่ก็สิเข้ามา ว้าวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่แหละเนาะเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลพี่น้องเอ๋ย เป็นความคุ้มค่าเป็นความโชคดีของบาวโบอีก บทบาทหนึ่งในการเดินทางครับจะได้เห็นหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยครับพี่น้องครับ ว้าวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยออนซ่อนดีออนซ่อนหลาย สองข้างทางซ้ายและขวาครับพี่น้องครับ เห็นแล้วอดบ่ได้คิดฮอดบ่ได้ครับพี่น้องครับอดแล้วเห็นแล้วอดบ่ได้คิดฮอดหลายคิดฮอดบ้านตัวเองครับ คล้ายๆแบบนี้ครับบ้านบาวโบก็ได้ครับพี่น้องครับ ฤดูนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูแล้ง ทุกคนก็จับหยอดจอเข้ามาครับพี่น้องครับรอคอยบุญสงกรานต์บุญปีใหม่ลาวบุญปีใหม่ไทยครับพี่น้องครับอาจจะคือกันเด้อครับระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาว เทศกาลศาสนาพุทธคือกันครับพี่น้องครับ อีก17กิโลเมตรครับถึงอำเภอวังหินครับพี่น้องพุ่นน่ะแผ่นดินปีนครับพี่น้องเอ๋ย แผ่นดินปีนแล้วเด้อแผ่นดินปีนแล้วเด้อครับพี่น้องครับ แผ่นดินปีนแล้วแผ่นดินปีนก็ถือว่าสิเฮ็ด ฤดูเก็บเกี่ยวอุ้ย ฤดูปักดำเนาะพี่น้องนะ <laughs> บาโบเอ้ยอยากบอกก็บอกบ่เป็นเพิ่นว่าซั่น นี่เนาะเพิ่นว่าครับพี่น้องครับบ่เก่งก็อยากอวด <laughs> ก็ถือว่าอยากถ่ายทอดประสบการณ์ที่ตัวเองได้เดินทาง ให้ทุกท่าน ได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะหลายๆพื้นที่ที่ตัวเองได้ไป ให้พี่น้องได้เห็นว่าการเดินทางของบาโบแต่ละมื้อแต่ละเว้นมาไปใส่ สำหรับมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ตัวเองได้ไปที่ตัวเองได้พ้อครับจากถนนที่ เป็นถนนหมายเลข24ที่บาโบเดินทางเข้ามาบาโบก็เลี้ยวซ้ายเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงแยกเนี่ยครับพี่น้องครับแยกที่จะไปอำเภอขุขันธ์ต่อไปที่อำเภอวังหินเส้นทางนี้ถือว่าไปศรีสะเกษได้ครับพี่น้องครับไปอุบลราชธานีได้คือกันครับ ฟังนี้ ก็เห็นตรงหน้า ฟังหน้าก็เห็นถนน <laughs> เป็นบรรยากาศของ ความชุ่มเย็นหรือว่าความ อุดมสมบูรณ์ที่ธรรมชาติเพิ่นได้ ปรับเปลี่ยนฤดูกาล เหลียวเห็นหญ้าเหลียวเห็นงัวควายครับพี่น้องครับ ถือว่าอยู่กรุงเทพเมืองไทยก็เห็นแต่ตึกสูงใหญ่ นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเห็นบรรยากาศของทุ่งนาฤดูแดงครับพี่น้องครับ ปาดบาโบเองกับเสื้อผ้าบรรยากาศครับบนถนนเส้นนี้ครับหมายเลข220เป็นบ่ครับพี่น้องครับตามที่บาโบได้เกริ่นไปก่อนหน้าครับพี่น้องครับบ้าน สะวงบ่ครับพี่น้องครับบ้านสะวงบ่ครับ บอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าฤดูแดงโอ้ยเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งถ้ามาฤดูฝนกับทุ่งนาสีเขียวงามขจีครับเต็มไปด้วย ต้นเขาครับพี่น้องครับทุ่งนาสองฝากฝั่งอุดมสมบูรณ์เพลิดเพลินด้วยครับเด้อเพลิดเพลินกับการเดินทางถ้าได้มาถ้าได้เห็นบอกกันเลยว่ามักแท้อย่างแน่นอนสำหรับท่านใดที่มักในเรื่องราวของธรรมชาติและการเดินทาง โอ้พี่น้องเอ๋ยทุ่งนานี่ขุดกับปูอาจจะมี แนวกินธรรมชาติสั่งไว้ ว้าย <laughs> เฮ้เป็นทุ่งนาที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่เนาะหรือว่าเพิ่นปล่อยให้ทิ้งรกร้างไว้ หรือเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้ว หรือเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปาดลิ้นพันกันลิ้นแข็งบาโบก็ได้ ขออนุญาตด้วยครับเด้อพี่น้องครับ แซงไปเมื่อรถว่างแล้ว เมื่อแซงพ้นแล้วก็ขอด้านซ้ายเพื่อความปลอดภัย ยังอยู่กับถนนครับพี่น้องครับถนนและภาพทุ่งนา ที่ ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องครับฝากสวัสดีทักทายพี่น้องทางฝั่งลาววันนี้บาวโบมาแล้วครับมาแล้วมาจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ว้าว บาวโบเองก็สิรีวิวไปครับพี่น้องครับรีวิวไปจนฮอดอำเภอวังหินพุ่นละครับบรรยากาศแบบนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่หลายๆคนอาจจะมักเนาะพี่น้องเนาะอาจจะค้นคว้าหาแต่ว่ายังบ่ทันพอกับการจะใส่ชีวิตบั้นปลายของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายๆท่านก็ถือว่าใส่ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่กรุงเทพมหานคร ทำการหาเงินหาทองให้เพียงพอแล้ว กะสิหวนกลับขึ้นมาอยู่บ้านของตัวเอง ว้าว อาจจะบ่เขียวงามขจีครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็น ฤดูแล้งครับงัวควายมันกินอีหยังเนาะงัวควายก็ยัง เว้นมีหญ้ามีหยังเลย <laughs> กินอีหยังแล้วงัวควายเอ้ย ปาดพี่น้องเอ๋ยถนนเส้นนี้เป็นถนนสองเลนครับพี่น้องครับ สวนกันไปมาเพราะว่ายังบ่ทันขยาย ผิวจราจร นี่แหละคือถนนพี่น้องครับถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยครับเป็นถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยครับบ่แม่นถนนในเมืองกรุง นี่แหละคือถนนต่างจังหวัดในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ถ้าไหลมาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบในเด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องครับสนับสนุนบาโบน้ำแน่โดยการมากดขามโฆษณาครับพี่น้องครับ คุณนะวิถีชีวิตของผู้คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บาโบเองก็ถือว่า ได้เห็นมื้อนี้พูดนะพี่น้องครับงัว ยังมีหลายอยู่เด้อครับเด้องัวครับมันกินอีหยังล่ะงัวน่ะกินฟางบ่ คือเว้นมีหญ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ถือว่าตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษก่อนหน้าที่บาโบได้เดินทางมาครับพี่น้องครับออกจากโคราชครับบนถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพ ก็ถือว่าได้เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนน24ครับพี่น้องครับผ่าน โคราชครับบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษครับพี่น้องครับเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางหมายเลข24แล้วมาเชื่อมต่อเข้าบนถนนหมายเลข220ครับพี่น้องครับถนนเส้นนี้ที่บาโบเข้ามา เป็นถนนแผ่นดินครับพี่น้องครับเป็นทางหลวงเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับพี่น้องเด้อเป็นทางหลวงชนบทของเมืองไทยครับพี่น้องครับเป็นถนนต่างจังหวัดนั่นเอง ที่ว่าถนนเส้นนี้เชื่อมต่อไปฮอดจังหวัดอุบลราชธานีได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ คันลังเทือบาโบก็เห็นรถโดยสารครับที่เพิ่นแล่นผ่านมุ่งหน้าไปศรีสะเกษมุ่งหน้าไปอุบลราชธานีนั่นเองครับพี่น้องครับ ว้าวหนุ่มลาวคนนี้ครับพี่น้องครับเดินทางบนประเทศไทยหลายๆพื้นที่ที่ตัวเองได้ไปหลายๆพื้นที่ที่ตัวเองได้เห็นครับพี่น้องครับเก็บภาพบรรยากาศฝากไว้ ว่าครั้งหนึ่งที่ตัวเองเคยได้มา ตัวเองเคยได้เห็นครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางไปต่อข้างหน้า ก็แล้วกันครับ สำหรับตอนนี้บาโบก็ถือว่าเข้ามาในเขตพื้นที่ของอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห ถนนเมืองไทยถนนจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นตลาดไทยวังหินครับพี่น้องครับ บาโบเองก็ผ่านมาตรงนี้ครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยชื่อว่ามาฮอดแล้วเด้อมาฮอดแล้วเด้อท่านใดที่อยู่อำเภอวังหินครับพี่น้องครับสวัสดีทักทายครับสวัสดีทักทาย ถนนเมืองไทยครับพี่น้องครับหมู่บ้าน ตำบลถนนดีขนาด อีก3 กิโลเมตรถึงตัว ที่ว่าการอำเภอ วังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับถือว่า แดนดินทินผ้าไหมงามโอ้โห จังหวัดอุบลราชธานี90 กิโลเมตรครับพี่น้องครับศรีสะเกษ24หลัก24 กิโลเมตรนั่นเองครับพี่น้องโอ้โห หอมกระเทียม หอมกระเทียมเพิ่นขายหอมเลยพี่น้องเนอะเพิ่นขายกระเทียมข้างทางอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ชาวเกษตรกรเพิ่นเอามาวางขายสองข้างทางฝากสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อท่านไหนผ่านไปไกลมากครับพี่น้องครับอย่าลืม นี่แหละคือภาพการเดินทางของบาโบครับพี่น้องครับเก็บมาฝากตอนพี่ฝากตอนน้องบาโบจะรีวิวจนไปฮอดพุ่นละครับพี่น้องครับหน้าที่ว่าการอำเภอวังหินครับพี่น้องครับอีก2 กิโลเมตรก็ฮอดแล้ว พาดพี่น้องครับงัวคือหลายแท้มั่วครับพี่น้องครับพุ่น ให้มันกินอีหยังบาโบเห็นมาตลอดทางมีตลอดทางเลยครับเพิ่นเลี้ยงงัวบ่ครับพี่น้องครับ ชาวเกษตรกรแถวอำเภอวังหิน โอ้ยพี่น้องเอ๋ยอยากมาอยู่เด้อยากมีพื้นที่อยากมีที่ดินแบบนี้ครับแต่ว่าเป็นไปบ่ได้ดอกเป็นไปบ่ได้ดอก จากถนนสองเลนครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเข้ามาอีกพื้นที่หนึ่ง เป็นถนนที่กว้างขึ้นเพราะว่าเป็นเขตชุมชนแล้วเป็นเขตตัวอำเภอแล้วครับอำเภอหรือตำบลเนาะพี่น้องครับวังหินนี่ก็ได้ อันนี้คือสถานีตำรวจครับ ว้าพี่น้องเอ๋ยถนนสี่เลน จากถนนสองเลน ชื่อว่าบาโบก็เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับอำเภอวังหินตามที่ตัวเองเนี่ยเกริ่นไปก่อนนะครับพี่น้องครับว่าจะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งถนนหนทางในเขต อำเภอขุขันธ์ครับพี่น้องครับมาถึงอำเภอวังหิน วังหินรีสอร์ทครับพี่น้องครับผ่านไกลไปไกลมากไปพักรับนอนย่ามค่ำคืนครับผม โอ้ สุดยอดอีกบทบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคืออำเภอวังหินครับพี่น้องครับ <laughs> ก็ถือว่าบาโบมอแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บาโบจะรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชม ไปเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ โอกาสหน้าฝ่าไม้พอกับบาโบอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ บาโบเองก็ถือว่าบ่เก่งในเรื่องราวข้อมูลครับพี่น้องครับแต่ว่ามักในการเดินทางนั่นเองครับพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศเหล่านี้บาโบเก็บไว้เตือนใจสำหรับตัวเองว่าครั้งหนึ่งเคยมาแล้ว สำหรับท่านใดที่มักคลิปของบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบครับพี่น้องครับสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดขามโฆษณาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้10 นิ้วน้อยๆสิกราบงามๆสวัสดีทุกท่านไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วสำบายดีโชคดีจงเป็นของท่านครับลำลำเรื่อยๆครับสวัสดีครับสำบายดีครับผม